วันนี้ผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับรถสองคันนี้นะครับว่ามันมีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างครับเนี่ยครับทุกคนเป็น Nissin นะครับอันนี้ Nissin อันนี้คือ
เบมโบ
Brembo
โช้คหลังเป็นโชว่าครับ
Showa
โชว่าปรับ rebound
อ่อนได้
ได้ traction ก็ปรับได้ สิบ
ถึงสิบระดับเลยนะ
สิบระดับ
โอ้โห
หรือจะปิด traction ก็ได้
หนักเหรอพี่ความรู้สึก สบายสบายนะพี่นะไม่ขย่งไม่อะไรนะเดี๋ยวซูมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจนะฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ
Quick start ครับก็คือกดแค่ครั้งเดียวแล้วก็ปล่อยเลย
คลิกสตาร์ท โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็พบกับช่อง Vampire SuperBike นะครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ วันนี้มาเจอรถคันใหม่คันนะครับในกลุ่มของเราเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับทุกคนก็สวัสดีพี่หนึ่งนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อเป็นทางเลือกของใครหลายคนนะครับรถสองคันนี้นะครับว่ามันมีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างครับจะได้แบบเป็นทางเลือกให้ใครหลายๆคนนะครับทุกคนก็คันนี้มันแตกต่างกันยังไงบ้างพี่
อืม
เป็นค่ายญี่ปุ่นเหมือนกันใช่ไหมอย่างแรกอ่ะ
ใช่ อันดับแรกก็ตัวนี้เป็นปี เอ่อ L สองพันสิบเก้า นะ ตัวเนี้ย
อ๋อก็คือ จี เอส เอ็กซ์ เนี่ยมันจะมีรหัสของมันใช่ไหมพี่แบบว่า K L อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ อ่าอันนี้เป็น แอล เก้าเก้า
แอล เก้า ก็คือ สองพันสิบเก้า ใช่ไหมครับ ก็ แซด เอ็กซ์ สิบ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหมพี่รถพี่
ใช่ใช่ใช่ลายลายปีสองพันยี่สิบใช่
ลายมันก็จะไม่เหมือนรถผมนะ เป็นลายดำอย่างเงี้ยทุกคนถ้าเทียบกันคือตั้งแต่แรกเนี่ย
อืม
หน้าจอ
อืม
หน้าจอคนละตัวละ
เออจอไม่เหมือนกัน
ของซูซูกิอ่ะจะเป็น แอล อี ดี ใช่ไหมพี่
แอล อี ดี แอล อี ดี
แบบว่า full เลยนะเทียบให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับทุกคน เนี่ยทุกคน มันจะแบบ full แอล อี ดี แล้วก็หน้าจอคือแบบ
ใช่
เต็มเลยนะ
มันก็บอกทุกอย่างเกือบเหมือนกันนะแต่แค่จอมันเล็ก
ใช่
มันจะคนละสไตล์วัดรอบมันจะเป็นสไตล์แบบเป็นไฟ
เนี่ยครับ ใช่ลงมาอีกก็จะเป็นการสะบัดนะครับจากที่ผมเห็นนะครับเป็นการสะบัดไฟฟ้าเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่เหมือนกัน
ของพี่มันคือ Öhlins หรือเปล่า
ไม่ใช่
เป็นของคายาบ้า
คายาบ้านะครับ
อ่า อันนี้เป็นคายาบ้า
ของตัวซูซูกิก็จะซ่อนไว้ข้างล่างเนาะ
ใช่ อยู่ใต้ อยู่ข้างล่างใต้แผงคอ
อยู่ตรงจับแผงคอ
ของเราก็จะโชว์อยู่ข้างบนเลยนะครับทุกคนผมไม่รู้ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะแบบว่ามันจะทำงานช้าเหมือนไม่มันไม่เหมือนแมนนวลอยู่แล้วเนาะ ของไฟฟ้าครับ จอดลงมาอีกก็จะเป็นเบรกใช่ไหม
อืม
นี่คือ Nissin
ปั๊มบนนิชิน
เออ
ใช่ครับ นิชิน
เนี่ยครับทุกคนเป็น Nissin นะครับอันนี้ Nissin อันนี้คือ
เบมโบ
Brembo
โบ
อืม
ก็ลงมาข้างล่างก็จะเป็นโช้คนะ
โช้คอันนี้เป็นโชว่า
โชว่านะครับทุกคน
โชว่าซับแท้ง
อันนี้ก็โชว่าเหมือนกันนะ แซด เอ็กซ์ สิบอะแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันคือคันนี้จะได้ได้สีทองมานะ
อืม
แล้วแต่คนชอบด้วยนะทุกคนดูดิ แล้วก็มาอีกนะครับเป็นปั๊มล่างนะทุกคน
ปั๊มล่าง ปั๊มล่างของอะไร
Brembo
Brembo เหมือนกันแต่รหัสไม่แน่ใจถ้า
ไม่รู้ว่าตัวนี้ เอ็ม ห้าสิบ เหมือนเราหรือเปล่านะ
ใครรู้ก็บอก
ใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะทุกคน
ได้คอมเมนต์บอก
ส่วนเส้นสิบนะครับเป็น เอ็ม ห้าสิบ แน่นอนทุกคน
แต่ถ้าปีนี้ก็จะมีสายถัก สายถักมาจากโรงงาน
อ๋อ สายถักนะครับ Z สิบก็น่าจะเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าผมชอบตรงจานนี่แหละทุกคน จานมันจะไม่เหมือนกันนะ ผมไม่รู้ว่ามันคือรุ่นทีไดหรือเปล่านะ ขยับไม่ได้ใช่ไหมพี่
ไม่ได้ครับ
โอเค
แค่ทรงคล้ายๆคล้ายๆ
Z สิบก็ขยับไม่ได้นะทุกคน จานจะธรรมดาเลยนะทุกคน Brembo ธรรมดาเลย แต่นี่คือสวยกว่า แล้วก็ท่อข้างล่างนี้ให้คอมาเป็นไทเทเหมือนกันปะ
เหมือนกัน
น่าจะ
ไทเทคอไทเทฟูเหมือนกัน
อาจจะใช่
เดี๋ยวซูมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ
ตรงข้างล่างทำไมมันมี
เขามี oil ของเขามี oil ข้างล่าง
จะมี oil มี oil มี oil เกียร์
ของเรามีแค่หม้อน้ำแต่เขามี oil cooler ด้วย
เนี่ยนะทุกคน
เออ
มี oil cooler นะ
ทำความเย็นให้น้ำมันเครื่อง
คือช่วยให้มันเย็นขึ้นกว่าเดิม
ให้ให้น้ำมันเครื่องมันเย็นขึ้น
รู้สึกคันนี้จะใช้น้ำมันเครื่องอยู่สี่ลิตรอะครับสี่ลิตร
อ๋อ อ๋อ ของเรามาสามครึ่งนี่
ทำไม่เหมือนกัน
สี่ลิตร
อันนี้ก็จะ
หม้อน้ำอย่าง
ไม่มีอะไรนะครับทุกคน หม้อน้ำแล้วก็เป็นท่อเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นล้อนะ
หกก้าน
แม็กหกก้านนะฮะชัดเจนนะทุกคน
อ่าหกก้าน
บางคนซีเรียสตรงนี้นะ อย่างเช่นผมนะ สามก้านมันไม่โอเคอ่ะ บางคนเนี่ยออกมาไปหามาเชสแต่งเป็นแสนนะทุกคน
โช้คหลังเป็นโชว่าครับ
ชัวร์
โชว่าปรับ
ปรับ rebound ได้
ปรับที่เอ่อปรับ rebound
อ่อนได้
ใช่ แต่ไม่ใช่ไฟฟ้า
ปรับ
แต่ไม่ใช่ไฟฟ้า
อ๋อ แต่ให้ดูจากทรงนี่มันไม่เหมือนกันกับเซสิบนะ เซสิบจะเป็นโช้คนอนนะทุกคน มันจะนอนลงไปอย่างนี้นะ แต่ว่า L เงี้ยมันจะตั้ง
แต่ไม่ชอบอย่างเดียวไม่มีที่บัง
เออว่ะไม่มีบางโคนว่ะ
ไม่มีบังโคลนให้
แล้วก็สเตอร์ชัดเจนเลย สเตอร์ใหญ่มาก
สเตอร์ อันนี้จะเป็น สี่สิบห้า ฟัน สเตอร์สี่สิบห้าฟัน
สเตอร์ใหญ่มาก เปิดมาก็หน้าหงายเลย หน้าหงายแน่ๆ ยางให้มาเป็นแบทแลก
ยางให้มาเป็น Battlax ใช่ครับ
เหมือนกันไหมพี่ รุ่นเดียวกันเลย
อาร์เอสอาร์ เอส หนึ่งหนึ่งหนึ่งเพราะว่าจะเป็นสิบมั้ง
สิบกับเสียดใช่ไหม
อันนี้สิบเอ็ดอันนี้สิบ
ช่วยอะไรวะพี่
เนื้อยางคนละไม่เหมือนกัน
นุ่มกว่าใช่ปะ
เออนุ่มกว่า
แล้วก็รูปทรงนะฮะทุกคน รูปทรงเนี่ยอันนี้จะเพียวกว่าเซเล็กสิบมันจะออกใหญ่ๆนะ
จะเพียวหน่อย
พี่หนึ่งสูงเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบให้พี่หนึ่งค่อมดูให้หน่อยครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
ทั้งสองรุ่นเลยนะ ขอเป็นเจได้ก่อนแล้วกัน มาร้อยเจ็ดสิบ
ประมาณครึ่งเท้า
เนี่ยครับ สบายสบายนะพี่นะ ไม่ขย่งไม่อะไรนะ
อาจจะไม่เต็มแต่ว่าได้อยู่
เรามาดูคาวากันบ้างนะครับ
น่าจะพอๆกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แต่คาวาดูทรงจะอวบๆแน่นๆใหญ่ๆนะ
ใช่ โอ้โห
หนักเหรอพี่ ความรู้สึก
หนักกว่า
เหมือนเข้ามาจะสูงกว่าอันนี้ประมาณ ประมาณขย่งนิดนึง
เนี่ยครับ ประมาณปลายตีนเนาะพี่เนาะ
อืม
สูงกว่าชัดเจนนะ
แต่แฮนด์จะแฮนด์จะหมอบหมอบกว่า
หมอบกว่าไหม
เหมาะกว่าตัวซูซูกิน้ำหนักไม่ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ แต่ว่าแน่นอนถัง
อืม ใหญ่
ใหญ่กว่า
ก็ความรู้สึกผมเมื่อกี้ที่เข็นรถพี่หนึ่งแกมาจอดนะครับ คือเบามากนะทุกคน เบามากๆเลย แล้วก็จากที่ผมได้คุยกับพี่หนึ่งนะ ผมได้ถามแกว่ามันขี่ง่ายใช่ไหมพี่
ขี่ง่ายครับ
พี่พี่เคยขี่อ่า ซี บี หกห้าศูนย์มาใช่ไหม
ใช่ครับ มันมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาช่วยเนอะ
อืม
traction control ปรับได้สิบระดับ โหมดต่างๆมีมีเรื่องโหมดให้
อืม
แล้วก็ไอ ไอ เอ็ม ยู วัดอะไรพวกนี้ให้ มันก็ทำให้เราแบบขับขี่ได้ได้ได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันก็จะไม่เหมือนปีเก่าแล้วเนาะ ปีเก่าคือที่เขาบอกมันดิบมันไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลยนะทุกคน
ใช่ใช่ ปีเก่าอารมณ์แบบคนบ้าขี่ซูอะไรประมาณนั้น
ก็ตอนนี้มันจะเป็นคันเร่งไฟฟ้า แล้วก็พวกระบบอย่างเงี้ยมันมี traction control แบบว่า
ใช่ใช่
คุมให้เราหมดแล้วนะครับทุกคน
ปึ้ง ก็จะขึ้นเป็นวัด ลมเหมือน
เย็ดเค
รถสนาม
เอาเรื่องนะครับทุกคน
โหมดมีอยู่สามโหมดครับ มี A B แล้วก็ C
อ่า
C ก็จะเป็นแบบพวกขับแบบฝนตกอะไรอย่างเงี้ย B ก็จะแบบกลางๆหน่อย A นี่ก็มาเต็มเลย
A คือมาเต็มใช่ไหมครับ
มาเต็มใช่ครับ
มีสามโหมดก็คือ A B C
A B C ใช่ครับ
แล้วก็ถัดจากนั้นคือ traction ใช่ไหมพี่
traction ครับ traction ก็ปรับได้สิบ
ถึงสิบระดับเลยนะโอ้โห
สิบระดับ หรือจะปิด traction ก็ได้
ละเอียด
ปรับได้สิบระดับใช่
โอ้
แต่
สุดอะ
แต่ส่วนมากก็ตั้งไว้อยู่ประมาณห้าไว้ก่อน
ใช่ แล้วแต่เราจะปรับแต่งเอาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
ของเรามันจะเป็นโหมด F
เนี่ย
M แล้วก็ Low
เดี๋ยวนะ full M
แล้วก็ Low อืม
L นะครับก็คือ full คือให้เต็ม
อืม M ก็กลางๆ L ก็เหมือนว่าไปขี่เวลาฝนตกอะไรอย่างงี้
M คือกลางๆใช่ แล้วก็ traction มีห้าระดับเนาะ
อืม
หน้าจอก็ประมาณนี้นะครับ รถคันนี้ก็ใหม่ๆทั้งคู่เลยนะที่ผมเลือกมานะ ทุกคนพี่วุฒิก็ไม่ค่อยได้ขับนะครับ ส่วนพี่หนึ่งก็บอกไปว่าเจ็ดสิบกว่าโลเนาะ
เจ็ดสิบกว่าโลครับ แต่ก็ใช้งานใช้งานทุกวันได้
ใช่ครับ เดี๋ยวต้อง
ได้
ปรับตัวปรับความเข้าใจกับรถไปสักหน่อยนะพี่นะ อาจจะชินกับนี้นะ
ข้อมูลบอกไปอาจจะไม่ครบถ้วนนะถ้าถ้าใครรู้อะไรก็บอกไปได้ครับ
อืม ได้ครับผม สุดท้ายนี้เราก็มาฟังเสียงท่อกันนะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ เป็น ZX สิบ แล้วก็ GSX พัน นะครับ ก็เป็น GSX ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน
นี่เป็น Akrapovic สวิตช์
อ๋อลืมไปเลย
on
คันนี้เป็น Akrapovic นะครับทุกคน
Quick Start ครับก็คือกดแค่ครั้งเดียวเราก็ปล่อยเลย
Quick Start นี่ก็เป็นรอบเครื่องเดินเบาๆนะทุกคน ตรงนี้คือคนเยอะมากนะครับทุกคน อาจจะรบกวนเขานิดนึงนะครับ
แค่ไปเลย
ก็คันนี้เป็น ZX สิบ นะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะแยกเสียงออกหรือเปล่า แต่ว่าเราอะฟังต่างกันแน่นอนนะ เสียงเครื่องจะตายอะโอเคครับพี่ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนคร่าวๆนะครับรีวิวให้เพื่อนได้ตัดสินใจนะครับ ก็เป็นเจ้าสองคันนะครับตัวพันราคาใกล้เคียงกันนะทุกคนในใจผมก็ชอบซูนะครับเพราะว่าซูให้อะไรมาเต็มมากนะทุกคนอันนี้ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับไม่ได้เป็นการขับขี่จริงนะครับแล้วก็บอกรายละเอียดของแต่งที่ให้มานะครับแล้วก็เสียงที่เร้าใจตอนสุดท้ายเลยกันนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับที่ได้รีวิวสนุกๆนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมทุกคนก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ